เรามาลองฝึกทักษะในการพูดภาษาอังกฤษกันเองนะครับ ถ้าเกิดภาษาไทยต้องการที่จะพูดว่า คุณมีแมวหนึ่งตัวใช่ไหม ภาษาอังกฤษต้องการที่จะพูดอย่างไรระหว่างสองข้อนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง Do you have one cat? กับข้อที่สองนะครับ Have you one cat? ข้อใดถูกต้องครับท่านสามารถที่จะตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม แล้วผมจะนำมาเฉลยในคลิปถัดไปนะครับคำเฉลยนะครับกับคำถามที่ว่าคุณมีแมวหนึ่งตัวใช่ไหมนะครับ ตอบนะครับก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ต้องตอบว่า Do you have one cat? นะครับ นั่นก็เพราะว่านะครับ ให้เรานึกประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าก่อนนะครับ ประโยคนี้ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าก็จะได้ประโยคว่า You have one cat. You have one cat นะครับ have ในที่นี้เป็น verb to have ก็จริงแต่ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้นะครับ ซึ่งแปลว่ามีนะครับ คุณมีแมวหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเมื่อจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามนะครับ เมื่อ have ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้เมื่อไหร่นะครับ การจะตั้งเป็นประโยคคำถามนั้นต้องนำ verb to do มาช่วยเสมอนะครับ ดังนั้นจึงจะได้เป็นประโยคคำถามว่า Do you have one cat? ดังนี้นะครับ